ความมหัศจรรย์ของเลข 3 ที่น่าจะเป็นเลขมงคลสำหรับค่ายรถ Mazda นะครับ เพราะว่าปี 2563 นี้ พวกเขาได้ฉลองศตวรรษที่ยิ่งใหญ่ บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นได้ก่อตั้งขึ้นมาครบ 100 ปี ด้วยรางวัลใหญ่ประจำปี นั่นคือ Mazda CX-30 คว้ารางวัลรถยอดเยี่ยมแห่งปี ทำให้ Mazda เข้าป้ายเป็นแชมป์ 2 ปีซ้อน และเป็นโมเดลที่ 3 ในรอบ 5 ปี ที่ครองแชมป์ยนตรกรรมดีที่สุดของไทย ถัดจาก Mazda 3 ปีที่แล้ว และ Mazda CX-3 รางวัลที่มอบโดยสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนี้ถือว่าทรงคุณค่านะครับ เพราะว่าผ่านการเฟ้นหาจากรถทุกประเภททุกโมเดลทั้งสิ้น 13 คันในปีที่ผ่านมา คัดจนมาเหลือ 7 คัน และก็ได้ให้กรรมการทำการทดสอบอย่างโปร่งใส จนลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ให้ CX-30 เอาชนะคู่แข่งทิ้งที่ 2 ซึ่งเป็นรถประเภท SUV ค่ายคู่แข่งแบบขาดลอย เรียกว่าเป็นแชมป์แบบ Overall เพราะว่ารางวัลที่มอบนั้นเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ไม่มีการแยกประเภทรถ ไม่ใช่แค่ในไทยนะครับ ในเยอรมนี CX-30 ก็ได้รับมาถึง 3 รางวัลด้านดีไซน์ และประเภท Compact SUV และในเวทีโลกนะครับ ก็เป็นรถจากญี่ปุ่นค่ายเดียวที่ผ่านเข้าถึงรอบสุดท้าย ติด 2 ใน 3 รถแห่งปี หรือ World Car of the Year ปีนี้ โดยที่อีกคันที่เข้ารอบก็คือ Mazda 3 นั่นเอง สำหรับ CX-30 นี้ทีมงานก็ได้ไปทดสอบมาแล้วถึง 2 ครั้ง 2 ครานะครับในปีที่ผ่านมา ก็ยอมรับครับว่า Mazda เขาออกแบบได้ตอบโจทย์ รถอเนกประสงค์ที่ขนาดกำลังดี ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไป จะขับคนเดียวก็ไม่เคอะเขิน จนถึงสามารถนั่งไปกันได้ทั้งครอบครัว ด้วยเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมนะครับมีความปลอดภัย และแน่นอนเรื่องของ DNA รถ Mazda ที่ขับสนุก จนได้รับการตอบรับมียอดขายไปแล้วมากกว่า 5,000 คัน เป็นโมเดลหลักที่ทำให้ยอดขายรถ SUV ของค่ายโตขึ้นมากกว่า 100% ในเดือนล่าสุด ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าเขามี product ที่มีตัวเลือกเจาะในทุก segment รับกับเทรนด์ผู้ใช้ยุคนี้ จากยอดขายที่ขายไปแล้วมากกว่า 60,000 คันใน SUV ทั้ง 4 รุ่น
จุดขายของ Mazda อย่างหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจก็คือการเปิดตัวรถ SUV นะครับภายใต้ชื่อที่เราใช้ชื่อว่า CX Series นะครับ CX Series เนี่ยประกอบไปด้วย CX-3 นะครับ CX-30 นะครับ CX-5 และก็ CX-8 นะครับซึ่งเป็น crossover SUV ที่มีให้เลือกตามความต้องการนะครับขึ้นอยู่กับไซส์ของตัวรถนะครับขึ้นอยู่กับ ช่วงชีวิตช่วงเวลาของครอบครัวต่างๆนะครับก็มีให้เลือกถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับ CX-3 CX Series เนี่ยทำให้ Mazda มียอด จำหน่ายเติบโตในกลุ่มของ SUV เนี่ยโตขึ้นถึง 110% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับโดย แน่นอนว่าการที่เราทำการตลาดในกลุ่มของ crossover SUV มากขึ้นเนี่ยก็เป็นการสร้างกระแสให้ผู้บริโภคหันมามีความนิยมตัว SUV มากยิ่งขึ้น
ส่วนนี้คือ CX-3 2021 เป็นคอลเลกชันเปิดตัวล่าสุดใน Motor Expo เอาความสดและเครื่องยนต์ขนาด 2 ลิตรที่ใหญ่ที่สุดเข้ามาท้าชิง วางกลยุทธ์ให้เป็นรถ SUV คันแรกในราคาระดับเดียวกันกับในท้องตลาด แต่ให้ออปชั่นครบที่สุดตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ทั้งความปลอดภัยไปจนถึงระบบเชื่อมต่อ รวมทั้งรุ่นท็อปที่มีซันรูฟให้มาด้วย
CX-3 ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด 2,000 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับเราใช้เครื่องยนต์ขนาดนี้ระดับนี้นะครับที่ให้สมรรถนะที่ดีที่สุดนะครับแต่ให้การประหยัดน้ำมันที่ดีเช่นกันนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connectivity นะครับ Mazda Connect ที่เราได้เพิ่มออปชันที่เป็นการเชื่อมโยงระบบไร้สายผ่าน Apple CarPlay หรือว่า Android Auto เองก็ตามนะครับ ซึ่งมีให้ในทุกๆรุ่นของ CX-3 นะครับ แล้วเรื่องของระบบความปลอดภัย iActive Sense นะครับที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ CX-3 ใหม่ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเติมจากรุ่นที่แล้วนะครับ
และยังเขย่าตลาดมากกว่าทุกครั้งนะครับด้วยการทำโปรโมชั่น 0% ในเกือบทุกรุ่น พร้อมประกันภัยฟรีค่าแรงและการันตี 5 ปี บวกกับรถ Limited Edition นะครับอีก 5 โมเดลใน 3 รุ่นที่ออกมาในเวอร์ชั่นฉลอง 100 ปี เชื่อว่าปิดยอดปลายปีจะทำได้ตามเป้าไม่ยาก และไม่มากไม่น้อยกว่าปีก่อน พร้อมกับมองในทิศทางบวกนะครับว่ายอดขายรวมทั้งอุตสาหกรรมที่เห็นสัญญาณที่ดีขึ้น หดตัวลงมาไม่มากอย่างที่คิดแค่ราว 20-25% เท่านั้น
ยอดจำหน่ายรวมของปีนี้นะครับเราก็คาดการไว้อยู่ที่ประมาณ 40,000 คันนะครับของปีปฏิทินนะครับก็คือปีนี้ปี 2020 นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าในส่วนของอุตสาหกรรมน่าจะมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 760,000 คันโดยประมาณนะครับก็คิดว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับหลังจากที่เราได้เห็นชัดเจนนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับจนถึงเดือนธันวาคมเราก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ กลับมาฟื้นตัวได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
และแม้โครงการรถเก่าแลกใหม่จะยังไม่ชัดเจนเรื่องของระยะเวลารวมทั้งเงื่อนไขในโครงการที่เอื้อต่อผู้ซื้อส่วนเอื้อต่อค่ายรถนั้นก็ไม่มากนัก แต่ Mazda ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าสามารถช่วยกระตุ้นตลาดโดยรวมได้ แต่แค่นี้ก็สังเกตสิครับว่าทุกวันนี้เราเห็นแต่โชว์รูม Mazda ผุดขึ้นมาใหม่จนทั่วแทบทุกพื้นที่ทำไมใครๆก็อยากเป็นดีลเลอร์ Mazda เหตุผลเดียวก็เพราะว่าขายดีมีตลาดที่ต้องการมี product ที่น่าใช้ และก็มีรางวัลรถยอดเยี่ยมการันตี ปัญหาที่คนซื้อปวดหัวอาจจะมีเพียงแค่ตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าจะเลือกใช้รุ่นไหนดีเท่านั้นเอง สมศักดิ์นาเชนาคถ่ายภาพ รัฐภูมินินสิริ รายงาน